วันนี้เรามาตามหา passion ความฝันของเราเจอหรือยังคะ สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เรารัก และสิ่งที่เราให้เวลากับมันได้ โดยที่เราไม่บ่น ไม่มีข้ออ้างที่ว่าไม่มีเวลา ไม่มีโอกาส ไม่มีความสามารถ ไม่เก่ง ไม่ถนัด และอื่นๆ ที่เราจะหาข้ออ้างให้กับเราและไม่ทำมันนะคะ แต่ถ้าเรามี passion ที่ชัดเจนในตัวเราแล้วอะค่ะ และเราอะค่ะ จะลงมือที่จะทำมันอย่างมีความสุข แล้วก็ทำมันได้อย่างเต็มหัวใจทั้งวันเลย โดยที่เราไม่เหนื่อยและไม่มีข้ออ้างทั้งหลายแหล่ที่จะตามมาในหัวใจของเราอะค่ะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ วันนี้ลองมาหา passion ของเราให้เจอ แล้วลงมือทำให้มันชัดเจนในตัวเรา และมันคือก้าวแรกของความสำเร็จของเรานะคะ วันนี้เรามาช่วยกันหา passion ในตัวเราให้เจอค่ะ Love love.